สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดิน 2 หลังนะคะ บ้านมี 2 หลังเลยนะคะทุกท่านบนเนื้อที่ 97 ตารางวาค่ะ บ้านหลังใหญ่ 2 ชั้น เป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ มีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องโถง ครัวไทย แอร์ 1 เครื่อง ส่วนหลังเล็กนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวปล่อยให้เช่าอยู่นะคะทุกท่าน มีขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แอร์ 1 เครื่อง แถมฟรีค่ะ คนเช่าเต็มทุกห้องเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,500,000 บาท ขายตามสภาพนะคะทุกท่าน สามารถรีโนเวทได้เลยนะคะ ราคาสามารถต่อรองกันได้ค่ะ ที่ดินนะคะเป็นโฉนดครุฑแดงมี 2 ใบนะคะ สามารถแบ่งซื้อได้นะคะ ต้องการซื้อหลังเล็กหลังเดียวหรือหลังใหญ่หลังเดียวแบ่งกันได้เลยนะคะ ส่วนราคานั้นติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ ที่ดินติดถนนสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตร เหมาะสำหรับเปิดกิจการค้าขาย หรือเปิดกิจการต่างๆนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนอยู่หลังสนามกีฬาจังหวัดขอนแก่น พิกัดอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะทุกท่าน เป็นโซนเศรษฐกิจที่ดีเลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสายตรงไปหาเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นเจ้าของขายเองค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ